ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
XD Shop ร้านบริการรับเติม Robux rate หก มีทั้งระบบเพจแล้วก็ระบบเว็บไซต์เลยนะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Hello guys what's up dude โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำ bloodline ในการตีโอบิโตะให้กับทุกคนนะครับว่ามีอันไหนบ้างนะครับที่มันสามารถตีได้ดีๆนะ ก็คือถ้าคลิปวิดีโอมันจะนานเกินไปนะฮะผมก็จะขอทำเป็น part หนึ่ง part สองแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีหลายอันจริงๆนะฮะทุกคนหลายอันแบบหลายอันมากอะเออมันอธิบายไม่หมดในคลิปเดียวนะครับ ผมก็จะขอทำเป็นแยกเป็น part เป็น part แล้วกันนะฮะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันที่อันแรกกันเลยดีกว่านะครับ อันแรกก็คือเนตรสีขาวนะฮะ อันที่สองก็คือ Atomic นี่ก็ฟาร์มได้ครับทุกคน Atomic นี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็อันต่อมาครับทรายเหล็ก แล้วก็อันต่อมานะครับ อันต่อมาก็ผมจะแนะนำเป็นเนตรวงแหวนนี่ก็มันก็ได้ครับ แต่ว่า skill มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะทุกคน Storm นี่ก็ไม่ค่อยนะฮะ ถามว่าได้ไหมคือเอาจริงๆนะฮะ ใครมีอะไรสามารถฟาร์มได้หมดเลย แต่อันนี้ผมจะมาแนะนำเฉยๆนะครับว่าอ่า อันไหนควรใช้อะไรอะไรประมาณนี้นะฮะ เนตรเลือดนี่ก็ไม่แนะนำครับ กระดูกหรอกระดูกอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูแล้วกัน มาเรามาเริ่มกันที่อันแรกเนตรสีขาวนะครับ เนตรสีขาวนี่ดียังไงก็คือมันเอาไว้ใช้แทนเนตรสีทองได้นะฮะ เพราะว่าเนตรสีทองอ่ะมันเป็นเนตรที่อีโวมาจากเนตรสีขาวนะฮะ ก็คือว่า skill แรกนะครับมันจะต่อยแบบหลายฮิตเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีโหมด อ่าเดี๋ยวผมใช้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับ โอเค เปิดโหมดมานะครับ ไม่เปิดโหมดมาแล้ว เดี๋ยวผมจะขอใช้เป็นโหมดที่สามแล้วกันนะครับมา ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ทุกคนดูแล้วกันนะ ข้อดีของเขาเลยนะครับ ก็คือ skill แรกครับทุกคนดูครับ ต่อยหมัดไปเห็นไหมโอ้โห โดนหลายฮิตเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะ แล้วก็ skill ที่สองนี่คือโคตรมีประโยชน์ ดูครับทุกคน มันสามารถกันคามุยได้ แล้วก็ปั่น damage ได้นะครับ แล้วก็ skill ที่สามครับ skill ที่สามนี่ฝรั่งชอบใช้นะครับ แต่จะเป็นเนตรสีทอง แต่ว่าอันนี้มันเป็นเนตรแก้ขัดนะทุกคน ใครไม่มีก็ ก็ก็เอาเนตรอันนี้มาเล่นได้นะครับ เออ ออกง่ายกว่านะ นี่เห็นไหมเนี่ย skill เนี่ย skill นี้โคตรมีประโยชน์ ผมเห็นฝรั่งเขาชอบเล่นกันนะครับ แล้วก็ skill C นะครับ skill C คลิกขวา C แล้วก็ยังไงครับ กระโดดขึ้นไปแล้วก็ทุ่มนะครับ ห้าหมื่นหกนะครับทุกคน ห้าหมื่นหกดูไม่ผิดนะครับ <laughs> เออ skill ห้าหมื่นหกนี่ดูปั่น damage ครับ ปั่น damage แล้วก็นี่เลย skill นี้ปั่นเข้าไป ถามว่า skill นี้มีประโยชน์ยังไงก็คือมันก็กัน skill ได้และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันแบบ คือมันยังไงอ่ะ มันมันสแปมได้นะครับทุกคนใช่มันสแปมได้ มันทำให้โอบิโตะมันติดชะงักนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเนตรสีขาวนะฮะ เดี๋ยวผมขอหนีเพลงก่อนนะ มันแบบ มันกวนอะ <laughs> มันกวนประสาท อันต่อมานะครับทุกคนก็คือ Atomic นะครับ Atomic ก็มีสาม skill นะฮะ คือข้อเสียก็เลยก็คือหลักๆไม่มีโหมด แต่ว่าข้อดีคืออะไร ข้อดีคือสามารถย้ายไปเล่นช่องซ้ายมือได้นะครับ F G แล้วก็ H นะครับ อ่า ออกเสียงสำเนียงให้ถูกนะ เพราะว่าบางคนเขาซีเรียสนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมโดนด่าเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็สำเนียงนะครับ <laughs> โอเค เรามาเริ่มดู skill กันเลยดีกว่านะครับ skill F นะครับ ทุกคนดู damage ครับ อ่า เป็นยังไง โอบิโตะขัดนะครับทุกคน เออ เรียบร้อยไม่ได้ใช้ <laughs> โอ้โห จังหวะดีจริงๆ skill สองครับ โอ้โห what the fuck ไอโอบิโตะ โอ้โห เกิน อ่ะ โอเค skill ที่สามก็ได้ นี่ skill ที่สาม สองหมื่นสี่ครับ แต่เอาจริงๆอ่ะ คือ skill มันก็ cooldown เร็วเหมือนกันนะฮะทุกคน นั่นแหละก็คือข้อดี โอเค ดู skill แรกครับ ดู damage ทุกคนดู damage หนึ่งหมื่นสามรัวๆนะครับ หนึ่งหมื่นสามรัวๆนี่ก็สามารถปั่น damage ให้กับเราได้แล้วนะฮะ โอเค แล้วก็ต่อมา skill ที่สองครับ skill ที่สอง สองหมื่นหก สอง skill คืออันเนี้ยผมเอาไว้แนะนำประมาณว่าเอาไว้เสริม combo แล้วกันนะครับ ไม่แนะนำเอามาให้ใช้เป็นหลักนะฮะ โอเค มันก็จะมีประมาณนี้แหละครับ แล้วก็อันต่อมาครับก็คือทรายเหล็กครับทุกคนทรายเหล็กนี่ดีหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดหรือว่า skill ของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูแล้วกันนะ โอเค เราเปิดโหมดมานะครับ อ่าฮะมันก็จะมีหมัดออกมาอย่างนี้นะครับทรายเหล็ก เราสามารถกดคลิกขวา C ทุกคนดู damage ครับ หนึ่งหมื่นสี่รัวๆนะครับ หนึ่งหมื่นสี่รัวๆ ไม่ใช่ขี้ๆ เออ แล้วดู skill Q ครับ skill Q อ้าว ผมกดผิดทุกคน skill Q นี่มันดียังไงครับทุกคนทุกคนครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดรัวๆนะครับ มันสามารถกดได้เรื่อยๆนะ อ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดรัวๆ แล้วก็มาดูที่กันที่ skill แรกนะครับ skill แรกเป็นยังไงเอ่ย skill แรกเป็นการยิง อู้หนึ่งเอ้ยหนึ่งพันเจ็ดครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เออ มันก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ skill ที่สองครับ เอ้าโอบิโตะ skill ที่สองมันก็ดีนะครับทุกคน ต่อมา skill ที่สามอันนี้คือดีที่สุดในทรายเหล็กนะครับ damage สองหมื่นเก้าพัน นะฮะ คือถ้าจะใช้ให้มีประโยชน์ที่สุดก็ปล่อยตอนที่เพนมันกำลังจะวิ่งมาหาเรานะฮะทุกคน อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราดูกันที่ skill แรกก่อนละกัน นี่ skill แรก อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือ skill ที่สองครับ skill ที่สองผมไม่แนะนำให้ใช้เลยนะ ดูเพราะมันกากมากครับทุกคน แล้วก็ skill N นะครับ ดูดูดูจังหวะมันกำลังวิ่งมาครับ ใส่ skill N ใส่มันครับ นี่เห็นปะสองหมื่นรัวๆนะครับทุกคน สองหมื่นรัวๆเลยนะ <laughs> ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เออ โอเค มาดูอันต่อมากันเลยดีกว่า อันต่อมานะครับก็คือกระดูกนั่นเอง bone นะครับ bone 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 มันอันนี้มันชื่อโคโคสึนะครับ โคกุสึโคกุสึอ่าสำเนียงญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้ โอเค อ่า มันดียังไงครับ คือมันย้ายไปเล่นช่องซ้ายมือได้ ซ้ายมือครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเอาไว้เสริม combo ซะมากกว่านะ ไม่แนะนำให้เล่นเป็นหลักนะครับทุกคน อ่า มาดูกันครับ อันนี้เปิดโหมด Z มาครับ มายี่เอาไปเล่นแก้ขัดได้ครับทุกคน skill F นี่ยิงกระดูกครับ damage สี่พันห้าสิบ นะครับ ก็ ก็ได้อยู่ครับทุกคน แต่ว่า skill สองผมไม่แนะนำเพราะว่าอะไร มันพุ่งไปหาใช่ไหมเนี่ย <laughs> แล้วเราจะโดนตีนะครับ ไม่แนะนำไม่แนะนำ แล้วก็ skill สามครับ คล้ายๆกับทรายเหล็กเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู แต่นี่คือ skill Z ครับ skill ของโหมดเขาเอง ตูม สองหมื่นสอง สองหมื่นห้า ครับ สามฮิตนะครับ นี่ผมใช้ให้ดูครับ นี่กระดูกทุกคนดูครับ ปึ๊บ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  <laughs> คือ damage บางทีมันก็โดนหลายฮิต บางทีมันก็โดนฮิตเดียวนะฮะทุกคน เออ ก็เอาเป็นว่าผมก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วกัน ถามว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะครับ โอเค อันต่อมา เออเซนโกนี่ผมไม่แนะนำเลย อ่า อันต่อมาครับทุกคน ซารุโทบิครับ ซารุโทบิ ไอหุ่นนี่ก็ไม่แนะนำครับ skill ไม่ค่อยมีประโยชน์ แล้วก็เนตรวงแหวน เอาจริงๆอ่ะ เนตรวงแหวนเล่นได้ทุกอันเลยนะฮะ แล้วก็อันต่อมาครับ อันต่อมาไม้แดง ไม้แดงทำไมถึงไม่เล่น เพราะว่ามัน cooldown นานนะครับ ทุกคน skill ของเขามัน cooldown นานมาก แล้วก็อันต่อมาครับ เนตรสีทองนะฮะทุกคน เนตรสีทองนี่มีประโยชน์ คือผมบอกไปแล้วว่า เนตรสีขาวเหมือนกับเนตรสีทองเลย แต่ว่าเนตรสีทองจะโหดกว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะมาใช้ดูแล้วกัน สายฟ้าขาวนี่ผมก็ไม่แนะนำนะฮะ ผมจะไม่แนะนำ skill ที่มันสามารถ warp ไปหาบอสได้นะ เพราะว่าเรา warp ไปอ่ะ มันจะโดนตีนะครับทุกคน เราจะโดนตีแล้วบอสมันจะแบบตีเราเลือดลดรัวๆเลยนะ ผมก็ไม่อยากจะแนะนำครับ แล้วก็พวกเนตรวงแหวนนะ ก็อย่างที่ผมบอกแหละ มันเล่นได้หมดเลยนะฮะ ใครมีก็สามารถเล่นได้เลย แต่นี้ผมจะมาแนะนำอันที่แบบว่ามัน คือมันนอกสายตานะครับ บางอันอ่ะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะฮะทุกคนครับ คือก็อย่าด่าผมกันนะฮะ โอเค เรามาดูจุติแดงกันบ้างดีกว่านะครับ แล้วก็จุติฟ้า อ่า โอเค มาเริ่มได้ อันแรกนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของซารุโทบิครับ เหมือนเดิมเลยซารุโทบิโคตรดี มีโหมดมาแล้วก็เล่นซ้ายมือได้ขวามือได้ครับ โอเค ผมจะเปิดโหมดให้ทุกคนดูนะ อ่า ซารุโทบิดียังไงครับทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลยแล้วกันนะ กด Z ไปครับ <laughs> กด Z เป็นการเสกลิงครับทุกคน พอเราเสกลิงแล้วมันดียังไงครับ มันดีตรงที่ว่าโอบิโตะมันจะไม่มายุ่งกับเรานะทุกคน เห็นปะ อ่าฮะเป็นไง เออ โอบิโตะมันจะไม่มายุ่งกับเรานะครับ จังหวะเนี้ยเราก็สามารถยัด skill ใส่มันได้เลยนะฮะ นี่ยัดไปเลยครับ มีกี่ skill ยัดให้หมด เห็นปะ โอบิโตะมันจะไม่มายุ่งกับเรานะครับ โอเค เราก็สามารถสแปมตัวปลอมไปได้เรื่อยๆเลยนะ คือตัวปลอมของเรามันโหดมากครับ ทุกคนดูครับ เป็นไง โคตรโหดอะโอบิโตะตีไม่ตายนะครับ ฮิตเดียวไม่ตายนะ นี่ <laughs> มีอะไรก็ยัดเข้าไปครับ มีอะไรก็ยัดเข้าไปให้หมด เป็นไง เออ ตัวปลอมโคตรโหด โอเค ดู skill สองนะครับ นี่เห็นปะเราสามารถสแปม นี่เป็นไง เฮ้ย ดีนะ ทุกคน โคตรดี อ่าฮะ ทุกคนดูครับ ดู ดูให้เต็มตา นี่เลย ดูให้เต็มตาค่ะ เป็นไง เป็นไง โอ้โห โอ้โห spam skill ได้รัวๆครับ นี่ เรียกกลับมาก็ได้นะ แล้วก็เอากลับไปใหม่ครับ เป็นไง โอ้โห อย่างนี้ก็ได้นะ เออ ทุกคนเป็นไง คือตัวปลอมมันตีแทนเราเลย แล้วก็มันถึกมากครับ ทุกคนดูตัวปลอมเรา โอบิโตะตีไม่ตายนะครับ ตัวปลอมของเราอ่ะ เออ ดูดิ เนี่ย ยัดเข้าไปดิ ยัดเข้าไปดิ นี่ปั่น damage ได้รัวๆนะครับ เออ แทบไม่ต้องง้อกูลเลยนะฮะ อ่ะ พออันนี้ก็ปล่อยตัวปลอมไปอีก <laughs> มันก็ไม่ใช่ตัวปลอมหรอกครับทุกคน มันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สัตว์อัญเชิญของซารุโทบิแล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงหมาผมต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> คือหมามันเห่าอะไรไม่รู้นะครับ โอเค อันนี้คือ skill ที่สองครับ ปึ๊บ อ่า กางไว้นะครับ กางไว้มันดียังไงครับ เออ นี่ผมจะบอก คือให้ทุกคนอะเสกลิงออกมา แล้วก็กาง skill สอง แล้วก็วิ่งหนีนะครับ เออ แล้วซารุโทบิมันจะวิ่งตามนะ คือมันจะโดน damage อยู่ในวงนั้นรัวๆเลยนะครับ เออ โคตรดีอะทุกคนดีจริงดีจริง นี่ครับทุกคนดูกันแบบชัดๆเลยนะ เราหว่าน skill สองไว้ตรงนี้นะครับ เออ <laughs> แล้วเราก็วิ่งวนนะ วิ่งวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวซารุโท เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวโอบิโตะมันจะวิ่งมาโดนเองนะครับ <laughs> นี่ ก็จะประมาณนี้ นี่เลย ปั่น damage ได้โคตรดี ดูดิ โคตรชิวอะ ชิวเกิน นี่ ชิลเกิน อ่านี่ครับทุกคน <laughs> เออ ชิลจริงนะ มี มีลิงนี่โคตรชิล เนี่ยดูดิ ยืนดูได้เลยอะ <laughs> แต่ถ้าใครอยากจะไวนะครับ ก็แนะนำให้ตีดีกว่านะ โอเคฮะทุกคน ผมก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีบทำ part สองออกมาเร็วๆนี้เลยนะฮะ จะได้ไม่ต้องรอกันนานนะครับทุกคน ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ